บายดีป่าลุง
มาเด้อปลาลุงกินข้าวเด้
ไปหาแล้วปั่นเขาเลยบอลเราไปนะ
อ กินแล้ว
สร้างห้างก็มา คนเดียว
มาสองแล้วแต่ว่าคนหนึ่งยังไปหาหรอก ยิงอยู่
สั่งเพิ่นน่ะ
หลุดดูดเขาบ่
อืม
ได้ ได้หาเสือทะเลลงก่อนตอนนี้ห้างยากลง
แล้วชากกระชิลงบ่หรอเนี่ย
โน้ ข้าก็ไปอยู่ซื้อดอกน้ำกับกอกน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ตื่นแล้วบักหลากอะ เมนูป่นปลาดุกนาจีปลาลุงเบอร์ใกล้ๆดู
อืม
ป่นปลาดุกนาจ้า จักใส่แตงนัวหรือยังบ่เลย
บ่ฮู้คือกันนะเฮาก็ได้
ใส่แตงนัวหรือยัง
บ่ฮู้คือกันเฮาหาก็ขึ้นมา
ใส่ก่อนจักหน่อย
น้อยหนึ่ง ปักพริกใส่แล้ว
ใส่แล้ว
หาไปกินเพ้อเธอได้นะใส่บักพริกเต็มที่ฮะนะ
ทำผิดค่ะ
ต้น
รอบมันติ
กินบ่เผ็ด
ต้นเที่ยงฮะอยากไปกินเพอเด้ คนหน่อยคนแม่
บ้าก้อนมันอื่นเป็นไปไป มาแล้วอันนี้เราสิเลี้ยงได้มั้เนี่ย มาเลย
มันมีซาพันกี่สิหาเลี้ยงเตย อ่าหวยเฮาเองก็ยังพอได้กินหวยเฮาเองนะ
เอาไปหาหา อืม นี่นี่บอกทำนะ
ไป มาปลาลุงมากินข้าวน้ำกันเด้อบ่สุขุสุคน
ยังอยู่แหละ
สบายดีป่ะลูก
ขึ้นมาจากเกี่ยวข้าวน้องดีดน้องเนยก็ได้
ดังๆแน่
นานจนเล็กน้อยบอก สบายดี
สบายดีป่ะลุง
เออเอาแบบนี้แหละ เนาะน้องอาชา ถ้าเบิ่งน้อง
สบายดีป่าลุง
เมนูป่นปลาดุก
สบายดีป่าลุงมากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้าป่าลุง
ห้ามสบายดีด้วยนะคะ ไปเด้อพี่
พระเอกเพิ่นก็ลุกจากบ่อนนอนกำลังอารมณ์บ่ดีกินแล้วลูกกินกินกินเริ่มกินเลย มาห้ามสบายดีปะลุงละบ่
ขอบคุณครับ
บ่อารมณ์ยังบ่ดี อย่าเฮ็ดติคันมาห้ามบ่กินก็ได้ลูก พอดาวน่ะไปเบิ่งรถปั่นเขารถนั่น
แดง
รถแดงเขาเจ้า อันยังบักละ มาห้ามอยากไปเบิ่งบ่ ได้มาห้ามก็ยืนเบิ่งอันนี้ก็ได้ กินกินอ่ะพากันกิน
ไปเบิ่งไป
เขา
เลยจุดเขานะ ไปเกี่ยวเขา
โอ้หากะตื่นนอนตัดผมทรงหล่อ ตัดให้สองมื้อแล้ว
เลยเกี่ยวเขา ก็เกี่ยวเขา
เนยเป็นคนเอาออกบ่มื้อเช้า
เข้าไปเอาออกแล้วมือเช้าเลยนะ เอาก็หมดเลย ว่านี่ทำอะไรมาหลีเนี่ย
ทำหน่อยลิ้นไปป้าไว้ใส่เนาะ กิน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 เลย
เรื่องเรื่องใส่บ่มีบ่ อืมเพียง
จักละจักเล็กน้อยเอาไปป้าไว้ใส่
เข้าไปไฟฟ้า มาไกลโน้ต
ทำน้อย เนยบ่กินบ่ก้อยหนาว เล็กน้อยก็บ่มักเนาะ อืมเอามาเอามา เบิ่งแม่น้องมาเบิ่ง เอาเอื้อย แม่ยังแม่ยังคนเรากินข้าวปะ กินข้าวน้ำเอื้อย
นี่งอนคนหน้าแดงเลยอ่ะ
สบายดีปะ
ไม่ว่า
อืม
ลุง
ไปหน่อยนะ
เป็นเกาเฮ้ยเมื่อคืนนี่ ยุงกัดแล้วเป็นตุ่มเกาแบบนี้เลือดจุดออกน้องฮะ
เธอน่ะอาบน้ำหากะเกาอยู่
มาห้าม มาห้ามสบายดีปะลุงแล้วบ่
เอาจนเลือดออกเลยเอาไปเลย
ห้ามนอนรับฟันดีอยู่บ่ หืม เนาะ ปากหากระตื่นหากระตื่น สมองนั้นไม่ทำงานเนอะ ความดื้อยังไม่ออก
รู้แล้วทำไมไปเลิกกระทงบ่
ได้บ่ อยู่บนผูบ่
เราเยอะกระทง ใครก็เฮง ใครน้องเลย
อยู่บนผูเลยเนาะ
ผัก ลูกมือเอาออกมาเยอะ
อือฮึ กินบ่เขา
ถ้าเหยียบข้างหน้าบถือค่ะ
ดูเขาแห้งอ่ะ
อืม
น้ำแข็งลงไปลูก
อืม
แข็งไม่สูง เอาลงไปก่อน
ว่าคือปฏิไปละ
มันคือลงไปทะเลลงไปเรื่อยๆคือ
เวลาเดินผ่าไก่เลย ฮะ แล้วผ่าเหลียวให้นะ
เออเออบอกถูก
ทางมาสามคน มาสามคนแล้ว
บอกสองบ่ต้อง กินมาลูกชิ้นนะ กินอยู่ลูกชิ้น เบิ่งแม่ไปเอาให้ค่ะ ยืนดูลูกยืนไปสิไปเอาลูกชิ้นให้ ยืนได้ไหม ลูกชิ้นอยู่ตู้พุ่น นะ ลุก ลุกแม่จะไปเอาให้
เนี่ย ไปเอาไปเอาให้หน่อยนะ
เก็บ
อืม มันคือ
จ้ะเนยไปเอาให้หน่อยไหม
ตู้ถวยได้ร้อย
เข้าไปแล้ว
ใจเอื่อยเด้อ ไปเอามาให้ ขอบคุณครับ ทุก่อนทุก่อนขอบใจก่อน ขอบใจเด้อ
หลุดแล้ว
ทุเด้อ เถื่อน อ่ะ
เธอเธอเริ่มสื่อแล้วนี่นะ
อืม
วิคิง
ส่งกับเสือมาเขากันอ้ำๆเลยบ่ลูก
ผมกับพี่ยาม
อืม เราจะกลับบ้านแล้ว กลับบ้านน้ำมูกต่อเนี่ย
ฝากไหม
อืม
เพื่อนให้กันยังไง
เอาอย่างหูในมองก็เราไปเห็นนะ
อืม
เอาอย่างมาห้องเพื่อนนะหูเราไปเห็น
เดี๋ยววางนะ
แต่แกมันกูดาว
อืม
อืม
อ๋อจะเอาเพื่อนกับอันนี้ไงคุณพูดมันบ่จัก
อืม
เอาไปเห็ด
ลูกมาหอบอยู่
ให้เบิ่งดู น่ะนะ
ห้องเขามาให้หน้าเขาเร็วเลย กินมากินมามากิน เนยย่อมาดูหวดนะเนย หวดนั่นมากัน
มาพี่เด้อ
ยังนั่งมา
กู หัวกู
เอามา ลูกเอ้ย ยังบ่สุกนะ ยังแข็งอยู่ ป้าจะหอนไปแล้ว หนึ่งพันพี่น้องเอ้ย
จะเขาเจ้าจ่างก็เลยนะ
จ้า
สองสี่สิบ
สิบสี่สิบบาท
สี่สิบพัน
ประมาณ
ห้าสิบบาทป่ะ
เอาสี่สิบพันก็บ่ได้แล้ว เจ็ดสิบบ่
เนาะ สี่สิบพัน
ต่อเป็นสี่สิบตั้งแต่สามอ่า มันคัน เอาเรื่องแบบสี่สิบห้าสิบ
วางเลยมาหุ่นตัวมันยังบ่เปื่อยครับ เป็นยังไงล่างานมาเนี่ย มันนอนบอกเอามาจะใช้เนาะ
ตักลง ลากก็มา
เอามันมีได้หัวกัน
หอนแห้ง
หวานหวาน หนึ่งเขาบ้านเนาะ มันคือมันหุงสุก กินกระปุ่นนะ กระปุ่นแผลวะ
หอนแห้ง
<laughs>
หอนหอนเขียวไปแล้ว ข้าวปลาปล่อยนะคะ โอ้กัดหยาบไปแล้ว อืมหวาน
แบบ
หวาน เหลือหา
<laughs> เลี้ยงหมูเถาเลยบ่
นั่งบอกไปดำนะที่ยังเขา เบิก
เออ
ค่ะอย่าไปเบิ่งให้
มาไปเบิ่งโลดพ่อเดียว มาไม่พอมาหามยุ อืมนี่ก็หมวย
เห็นบอก
ไปยืนลงแล้ว
เออแป๊บนึงเรากินข้าวก่อนคำหนึ่ง
ให้เอ้ยกินข้าวก็ลูก เออหอมอิ่มเลยนะ
สบายหรือเปล่า
ทางไปเบิ่ง อืม
สบายดีเปล่า
เลยอ้าวมันไปแล้ว
เอาลูกมันแข็งลง
เออ ไปเลย เลิกไปแล้ว เล่ยังไม่เห็น ไปเกี่ยวเขา ก็ได้เราไปเบิ่งทางนั้นแล้ว มันไก่มันจะเป็นอะไร ฮักบ่ได้แล้ว กัดบ่ กัดบ่เฮ้อ กัดบ่ น่าเนี่ยกัดบ่
อืม
เฮ้อว่าว่ะ เอามันไปอีกแล้ว ทำไมบางมันก็เลยเอง
สบายดีป่ะลูก
นี่ไรยาอีกแล้ว มันมัน
ไปอยู่ข้างในมันบกเปื่อย
ดูจะไม่แทบ ไม่แทบเลย
มันแซ่บป่ะ